โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะเมะช่วง Data Character กันดั้มวันนี้เราก็จะไม่ได้มาพูดถึง Mobile Suit นะครับ แต่จะมาพูดถึงกลุ่มตัวละครกลุ่มหนึ่ง นั่นก็คือ Innovate จากซีรีส์ Double O กันครับ ในอนิเมะเนี่ยค่อนข้างจะมีการพูดถึง Innovate อยู่น้อยครั้งมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องที่มาความเป็นไปพร้อมกับประวัติเนี่ยแทบจะไม่ได้มีอะไรเลย วันนี้เราก็เลยจะมาทำในส่วนของ Innovate กันนะครับ อันดับแรกครับผม Innovate คืออะไร Innovate คือสิ่งมีชีวิตชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคอยสนับสนุนมนุษย์ในแผนการของเอเรียเชนเบิร์กครับ นั่นคือสิ่งที่ทีเอเรียพูดออกมาในเวอร์ชั่นของอนิเมะนะครับ ซึ่งมันก็ถูกต้องตามนั้นครับ แต่ว่าเดิมทีแล้วเนี่ย Innovate ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ support มนุษย์ครับ แต่เดิมทีแล้วอ่ะ เดิมทีตั้งแต่เอเรียเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยบอกว่ามันคือ Terminal Unit ของ Veda เวอร์ชันมีชีวิตเท่านั้นเองครับ Terminal Unit ของ Veda ก็คือตัวเก็บข้อมูลของ Veda Veda เป็นซูเปอร์ เอ ไอ ที่ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาซึ่งมีการประมวลผลเป็นควอนตัมครับ ในช่วงที่มีการสร้าง เอ ไอ อย่าง Veda ขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นข้อมูลยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ จึงต้องมีการสร้างตัวเก็บข้อมูล ซึ่งก็คือ Terminal Unit ของ Veda ในเวอร์ชันสิ่งมีชีวิตนั่นเอง สร้างขึ้นมาเพื่อรวบรวมข้อมูลสิ่งต่างๆ ที่ไม่สามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ต และ เอ ไอ อย่าง Veda จะนำข้อมูลสิ่งต่างๆเหล่านี้มาประมวลผลเพื่อทำแผนการของเอเรียเชนเบิร์กให้เป็นจริง Veda และ Innovate ถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้นมาในช่วงปี สองพันเก้าสิบเอ็ด หรือว่าเหตุการณ์ย้อนอดีตของเอเรียเชนเบิร์กใน Double O The Movie นั่นเองครับ จะเป็นเหตุการณ์ในตอนนั้นที่เริ่มมีการสร้าง Innovate ขึ้นมาพร้อมกับ Veda หลังจากนั้นไม่นานผ่านไปเป็นเวลา เก้า ปีครับ ได้มีการก่อตั้ง Celestial Being ขึ้น Veda ที่เป็นหัวใจหลักของแผนการเอเรียเชนเบิร์กก็ได้เริ่มทำงานในตอนนั้น พร้อมกับมีการปรับเปลี่ยนตัวของ Innovate ขึ้นมาเล็กน้อย จากเดิมทีแล้วจะเป็น Terminal Unit ในการเก็บข้อมูลของ Veda เพียงอย่างเดียว แต่เปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเพื่อคอยสนับสนุนมนุษย์ด้วยนั่นเองครับวิธีการสร้าง Innovate นั้นจะเป็นการนำ ดี เอ็น เอ จริงๆของมนุษย์ซึ่งได้รับการบริจาคมาให้กับทางของ เอเรีย มาเป็น base หลักในการสร้าง ซึ่งจะมีการแบ่ง ดี เอ็น เอ เหล่านั้นเป็น type โดยในเนื้อเรื่องนั้นไม่ได้มีการพูดถึงว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่ type แต่ไม่ต่ำกว่าพันอย่างแน่นอนครับ type ดี เอ็น เอ ที่รับการยืนยันแล้วจะมีทั้งหมด สาม type ด้วยกันนะครับ type ตัวแรกก็คือ type หัวเขียวของรีวอง type หัวเขียวของรีวองจะเป็น type ที่ชื่อว่า ศูนย์ศูนย์สองหก ครับ type นี้เนี่ยมีผู้ให้บริจาค ดี เอ็น เอ ก็คือ อี เอ Ray หรือ Eternal Alan Ray โดยเขาคือ Amuro Ray ของจักรวาล Double O ครับ คำว่า Eternal Alan Ray เนี่ยมันมีที่มาจากชื่อเพลงปิดของซีรีส์กันดั้มในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเพลงปิดที่ชื่อว่า Amuro Forever และมันสามารถที่จะเขียนอีกอย่างหนึ่งเป็น Eternal Amuro ได้ด้วยครับ มันเลยกลายเป็นที่มาของคำว่า อี เอ ซึ่งย่อมาจาก Eternal Amuro แต่ในเนื้อเรื่องตัดคำว่า Amuro ออกไปให้กลายเป็นคำว่าอารันไปแทนเท่านั้นเองครับ แล้ว อี เอ เรยังเป็นเพื่อนสนิทของ เอเรียเชนเบิร์กอีกด้วย ซึ่งในภายหลังเนี่ยได้มีการบอกว่าคนที่บริจาค ดี เอ็น เอ ให้กับเอเรียเชนเบิร์กในการสร้าง Innovate นั้น ส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ตัวของเอเรียไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัว คนที่ทำงานด้วยกัน ที่เหลือก็จะเป็น ดี เอ็น เอ ที่มีคนมาบริจาคให้ทั้งสิ้นครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเอาไปทำอะไรอะนะ บอกแค่ว่าเป็นการบริจาคเลือดเท่านั้นเองครับ นั่นคือ type ตัวแรกนะครับ type หัวเขียวก็คือ type ศูนย์ศูนย์สองหก ต่อมาคือ type ตัวที่สองครับ type หัวแดงส้ม type หัวแดงส้มที่เราเห็นเป็น mass product ในการเข้าไปโจมตีในช่วง Double O ตอนสุดท้ายนั่นเองครับ type นั้นคือ type ที่ชื่อว่า ศูนย์หกหกหก ไม่ได้มีการบอกว่าใครคือผู้บริจาคก็ขอข้ามไป ต่อไปเป็น type ตัวที่สามนะครับ ซึ่งเป็น type ตัวสุดท้ายที่ได้มีการพูดถึงในเนื้อเรื่อง ก็คือ type หัวสีม่วงเข้ม type ของทีเอเรียนั่นเองครับ เลข type คือ ศูนย์เก้าแปดแปด ซึ่งนี่คือสาม type ที่ได้มีการโชว์ออกมานะครับ แต่ว่ามันมีอีกหลาย type เลยเพียงแค่ไม่ได้มีการพูดถึงว่าเลข type ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นเลข type ที่เท่าไหร่เท่านั้นเอง อย่างเช่นหัวสีม่วงอ่อนของ Arniel Retainer หัวสีดำหัวสีขาวก็มีนะครับ ซึ่งนั่นจะเป็นพวกที่ปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์ spin-off ทั้งสิ้นผ่านเรื่อง type ของ ดี เอ็น เอ ไปต่อมาก็คือประเภท type ของ Innovate ครับ ประเภท type ของ Innovate เนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันครับ ประเภทแรกก็คือประเภทจัดเก็บข้อมูล ซึ่งจะเป็น Innovate ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครหลักก็คือ Arniel Retainer ประเภทที่สองจะเป็นประเภทที่ใช้ในการต่อสู้ครับ เช่น T-Area รีวอง เป็นประเภทที่ใช้ในการต่อสู้ทั้งสิ้น โดยสองประเภทนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของศักยภาพนะครับ ศักยภาพของพวกต่อสู้เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่มากกว่า แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีเพศนะครับ ไม่ใช่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนั่นเองครับ ใครที่บอกว่าทีเอเรียมันจะไปเป็นเกย์อะไรแบบนี้เนี่ยก็ขอข้ามไปเลยนะ ทีเอเรียไม่มีเพศนะครับ เจ้าตัวเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับ ซึ่งตัวละครส่วนใหญ่ที่เป็นประเภทต่อสู้ จะเป็นตัวละครที่ไม่มีเพศทั้งสิ้น ถ้าพูดถึงตัวละครที่ได้มีการปรากฏตัวก็คือไอ้พวกแก๊งของรีวองเกือบทุกคนเลยครับนั่นคือประเภทต่อสู้ ส่วนฝ่ายเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ย เนื่องจากว่าจะจะต้องไปรวบรวมข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ต่างๆ และจะไปจะต้องพบปะผู้คนอยู่เสมอ จึงทำให้ Innovate Type นี้มีความคล้ายกับมนุษย์มากที่สุด นั่นรวมไปถึงมีการสร้างเพศให้กับเจ้าตัวด้วยครับ อีกทั้ง Innovate Type รวบรวมข้อมูลเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยนะครับว่าตัวเองนั้นเป็น Innovate เพื่อทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลมกลืนกับมนุษย์ไปได้อย่างแนบเนียนมากที่สุด จะไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็น Innovate ครับ ถึงแม้ว่าจะมีการส่งข้อมูลให้กับทางของเวด้าก็ไม่รู้ตัวด้วยเช่นเดียวกันว่าตัวเองส่งข้อมูลให้กับเวด้าครับ ประเภทรวบรวมข้อมูลนั้นในเนื้อเรื่องได้มีการบอกว่ากระจัดกระจายไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกและแต่ละองค์กร โดยจะมีจำนวนทั้งหมดมากกว่า สองหมื่น คนครับ มากกว่า สองหมื่น คน แต่ประเภทที่ใช้ในการต่อสู้บางคนก็มีเพศนะครับ ซึ่งมันมีน้อยมากเลย ตัวของเวด้าเนี่ยได้มีการบอกว่าเราสร้างเพศให้กับตัวต่อสู้เนี่ยเพื่อที่ต้องการให้มันมีอารมณ์คล้ายคลึงกับมนุษย์ ต้องการที่จะให้มันเข้าสังคมสร้าง community ด้วยนอกเหนือจากแค่จะสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้อย่างเดียว นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับของประเภทต่อสู้ที่มีเพศด้วยนั่นเอง ต่อไปจะเป็นประเภทที่สามนะครับซึ่งเป็นประเภทที่เวด้าไม่ได้สร้างขึ้นมา เป็นประเภทที่รีวองสร้างขึ้นมาเองครับก็คือประเภท Mass Product หรือว่าแก๊งหัวส้มทั้งหลายแหล่ที่พุ่งออกไปโจมตีนั่นเองครับ ประเภทนี้จะเป็นประเภทที่รีวองสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธใช้แล้วทิ้ง ไม่เกี่ยวข้องกับเวด้าสร้างนะครับ ก็ถือว่ามีเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นที่เวด้าสร้างขึ้นมาเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าเวด้าจะมอบหน้าที่บทบาทให้กับ Innovate แต่ละคนไปทำงานแล้วก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่า Innovate ทุกคนจะทำตามคำสั่งของเวด้านะครับ มันก็จะมีพวกปีนเกลียวหรือว่าพวกที่วิวัฒนาการอยู่ด้วยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทีเอเรียกับรีวองครับที่วิวัฒนาการตนเองขึ้นมาจนไม่จำเป็นจะต้องทำตามคำสั่งของเวด้าอีกต่อไป เป็นพวกที่ทำตามใจของตนเองครับ เนื่องจากว่ายังไงซะ Innovate ก็ถูกสร้างขึ้นมาจาก ดี เอ็น เอ ของมนุษย์นะครับ มันมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตนเองอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็น type ที่ใช้ในการต่อสู้ก็ตาม ยังไงก็เป็นสิ่งมีชีวิตไม่สามารถที่จะเข้าไปกำกับควบคุมชีวิตของพวกนั้นได้หรอกครับ จึงได้เกิดพวกแบบทีเอเรียหรือว่าพวกของรีวองขึ้นมาตามตัวของท้องเรื่อง และยังมีอีกหลายคนเลยครับผมในเวอร์ชั่นของพวก spin-off นั่นเอง ประเภทรวบรวมข้อมูลเนี่ยยิ่งควบคุมไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยครับ เนื่องจากว่าพวกนั้นเนี่ยมีบุคลิกภาพเป็นของตนเอง มีชีวิตเป็นของตัวเอง เพียงแค่ถูกส่งข้อมูลไปหาเวด้าโดยที่ไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง เวด้าก็ไม่สามารถที่จะควบคุมพวกคนเหล่านี้ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นความสามารถของ Innovate กันบ้างนะครับ Innovate พื้นฐานแล้วจะมีความสามารถที่เหมือนกันครับ ความสามารถแรกก็คือสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ โดย Innovate นั้นจะไม่มีความแก่นะครับ ก็คือจะอยู่หน้าเดิมตลอดเวลาโดยที่จะไม่แก่เลย แล้วก็ยังสามารถที่จะอยู่ในอวกาศได้ดีกว่ามนุษย์ เพราะถูกปรับแต่งมาแบบนั้น ต่อไปอย่างที่สอง การใช้คลื่นควอนตัมในสมองครับ การใช้คลื่นควอนตัมในสมองของ Innovate นั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันเป็นตัวรับส่งข้อมูลข่าวสารให้กับทางของเวด้าครับ และยังสามารถใช้ในการสื่อสารระหว่าง Innovate ด้วยกันเองได้อีกด้วย ในจุดนี้จะเป็นความสามารถของ Innovate ที่เหมือนเหมือนกัน แต่ก็จะมี Innovate บางคนที่มีความสามารถมากกว่าค่าพื้นฐานที่มีนะครับ ซึ่ง Innovate พวกนี้เนี่ยจะได้รับบทบาทหน้าที่สำคัญจากทางของเวด้าครับ ยกตัวอย่างที่ ทีเอเรียสามารถใช้ Trial System ได้ หรือ Legend Regista ที่มีความสามารถในการดับหรือเปิดปิด จี เอ็น ได้ ตัวของรีวองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันครับ ที่มีความสามารถพิเศษ โดยตัวของรีวองจะมีความสามารถในการเข้าไปแทรกแซงคลื่นควอนตัมในสมอง และสามารถที่จะควบคุมได้ เป็นความสามารถในการควบคุมผู้คนที่มีคลื่นควอนตัมนั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ทุกคนหรอกนะครับ คลื่นควอนตัมมันก็จะมีระดับของมันนะ ระดับ A ระดับ B ระดับ S อะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีแบบนั้นอยู่ด้วยครับ ซึ่งคนที่มีคลื่นควอนตัมต่ำกว่ารีวองจะถูกรีวองควบคุมได้ครับ คนที่มีคลื่นควอนตัมเท่ากันหรือสูงกว่า ก็จะไม่ถูกรีวองควบคุมนั่นเอง นั่นคือความสามารถของตัวรีวองนะครับ ก็เห็นมีเม้นถามมาพอดี รีวองเอามามีความสามารถอะไรครับ ควบคุมชาวบ้านครับ แค่นั้นแหละ แค่นี้ยังไม่หมดหรอกนะครับ Innovate ที่ยังมีความสามารถพิเศษนอกเหนือจากค่าพื้นฐานยังมีอีกหลายตัวเลยครับผม ซึ่งนี่มันจะอยู่ในบทของ Spin-off ทั้งสิ้นเลย ต่อมาจะเป็นในส่วนของการเข้าถึงข้อมูลครับ ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Innovate เหมือนกัน การเข้าถึงฐานข้อมูลของเวด้าเนี่ยไม่ใช่ว่า Innovate ทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้นะครับ คนที่สามารถเข้าถึงฐานข้อมูลของเวด้าได้นั้นจะไม่ต้องเป็น Innovate ที่เวด้าอนุมัติให้เข้าถึงฐานข้อมูลได้แล้วเท่านั้น ซึ่งในเนื้อเรื่องอนิเมะก็จะมีการโชว์ขึ้นมาก็คือตัวของทีเอเรียและรีวองเป็นต้นนั่นเองครับที่มีความสามารถในการเข้าถึงฐานข้อมูลของเวด้าแล้วการเข้าถึงฐานข้อมูลของเวด้าเนี่ยยังมีการแบ่งระดับด้วยนะครับว่าสามารถที่จะเข้าดูข้อมูลได้ถึงระดับไหน ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังมีการโชว์ว่าตัวของรีวองนั้นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ระดับเจ็ดครับซึ่งก็ไม่รู้หรอกนะว่าระดับเจ็ดเนี่ยมันเยอะขนาดไหน แต่เป็นที่ชัดเจนมากครับว่ารีวองไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของเวด้าได้ทั้งหมด เพราะเวด้าก็ยังมีการแอบวางแผนการลับหลังรีวองด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่าการส่งคนไปทำสิ่งต่างๆที่รีวองไม่รู้เช่นเดียวกันครับก็แปลว่าระดับเจ็ดไม่ใช่ระดับสูงสุด ถึงในเรื่องรีวองจะบอกว่าตัวเองยึดเวด้ามาเป็นของตนเองแล้ว แต่มันคือการยึดแบบภายนอกครับ ยึดตัวเวด้าถึงเป็นตัวหลักเท่านั้น แต่ไม่ได้ยึดฐานข้อมูลด้านในของเวด้าไปทั้งหมดหรอกนะครับ นั่นแหละนะคือการเข้าถึงฐานข้อมูลของเวด้าครับ ต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งความสามารถของ Innovate นะครับ ซึ่งเราก็ขึ้นอยู่ในปกคลิปเรื่องที่ว่ารีวองยังไม่ตายอานิวก็ยังไม่ตายนะครับ เนื่องจากว่า Innovate เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต Terminal Unit จากตัวของเวด้าซึ่งใช้ในการรวบรวมข้อมูลของเวด้า เวด้าจะมีข้อมูลของ Innovate ทุกคนหมดเลยครับ ในตอนที่ Innovate ตายเนี่ยข้อมูลของ Innovate เหล่านั้นยังอยู่กับเวด้าครับ เวด้าสามารถที่จะชุบชีวิต Innovate พวกนั้นกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ตัวเองเห็นสมควร ในเนื้อเรื่องเองก็มีการโชว์นะครับทั้งฝั่งของ Spin-off และฝั่งของทางอนิเมะในฝั่งของตัวอนิเมะก็คือเหตุการณ์ Double O The Movie ทีเอเรียเนี่ยตายไปตั้งแต่ในช่วงซีซั่นที่สอง แต่ว่าเวด้าก็กลับทำให้ทีเอเรียกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ โดยที่ข้อมูลทุกอย่างยังคงอยู่ครบเหมือนเดิมเป็นทีเอเรียคนเดิมครับ ส่วนฝั่ง Spin-off จะเป็นตัวละครจากกลุ่มเฟเลสเต้กันดั้มไมสเตอร์แปดเจ็ดสี่ฮานายโยเป็น Innovate ที่ตายแล้วแต่ก็ถูกเวด้าชุบชีวิตกลับขึ้นมาใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการโชว์นะครับว่าเวด้าสามารถที่จะชุบชีวิต Innovate ทุกคนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ตราบเท่าที่ตนเองต้องการ จึงกลายเป็นว่า Innovate ทุกคนไม่มีคำว่าตายจริงครับ สามารถที่จะชุบชีวิตกลับขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ล็อกออนยังมีหวังเว้ย <laughs> เออล็อกออนยังมีหวังนะครับ ถ้าเวด้ามันเห็นใจล็อกออนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็น่าจะทำให้นะ หรือว่าให้ทีเอเรียไปช่วยคุยซะก็น่าจะช่วยได้ หรือไม่ล็อกออนแม่งขู่ไปเลย ถ้ามึงไม่มาชุบให้กูนะ กูจะออกจาก Celestial Being แม่งเลย อาจจะได้ก็ได้นะมึงใครจะไปรู้ ส่วนของรีวองเนี่ยอาจจะไม่ชุบให้ก็ได้ครับมันก่อเรื่องไปเยอะเกิน ถ้ามีการสร้างอนิเมะภาค สาม ขึ้นมาจริงๆ ตามความต้องการของผู้กำกับนะครับมีโอกาสที่อานิวจะสามารถกลับขึ้นมาได้มากที่สุดเลยครับเพราะว่าตัวละครอานิวเนี่ยเป็นตัวละครประเภทสายข้อมูลครับแล้วตัวละครประเภทสายข้อมูลในเนื้อเรื่องเนี่ยตัวเวด้ามักจะชุบชีวิตบ่อยมากครับสำหรับเวด้าแล้วตัวข้อมูลมันเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าตัวต่อสู้ซะอีกครับการที่ขาดข้อมูลไปหนึ่งคนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเสียหายอยู่เป็นอย่างมากเลย ในเนื้อเรื่องได้มีการบอกว่าเวด้าเนี่ยเคยชุบชีวิตตัวละครประเภทข้อมูลหลายต่อหลายครั้งแล้วครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นการปรับเปลี่ยนร่างกายซะมากกว่า เนื่องจากว่า Innovate เนี่ยพวกนี้มันไม่มีความแก่ครับแล้วการไปใช้ชีวิตในสังคมของมนุษย์เนี่ยมันต้องมีคนท้วงอย่างแน่นอนว่าทำไมเธอหรือนายไม่แก่ลงเลย มันเป็นไปได้ยังไง เลยกลายเป็นว่าเวด้าเนี่ยต้องมีการนำ Innovate พวกนี้กลับมาเพื่อทำลายร่างเก่าทิ้ง และส่งร่างใหม่ที่ดูแก่ไปแทน เพื่อที่จะให้มันเนียนๆครับผม เลยกลายเป็นว่าการตายของ Innovate เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวยืนยันว่าไม่ตายจริงครับ ถ้าเกิดจะให้ Innovate ตายจริงๆนะทำลายเวด้าทิ้งครับตายจริงอย่างแน่นอนเลย แล้วการสร้างร่างกายให้กับ Innovate เนี่ยยังสามารถที่จะปรับแต่งได้ดั่งใจด้วยนะครับ อยากจะให้ตัวละครเป็นเพศหญิง เป็นเพศชายผมยาวผมสั้น มีบุคลิกภาพยังไงสามารถที่จะปรับแต่งได้หมดเลย แต่นั่นคือเป็นการปรับแต่งในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่าทีเอเรียซึ่งเป็นตัวละครไร้เพศสามารถที่จะเปลี่ยนเพศเป็นผู้หญิง หรือเปลี่ยนเพศเป็นผู้ชายเมื่อไหร่ก็ได้ตามเท่าที่ตัวเองต้องการครับลีวองยังสร้าง Innovate ขึ้นมาเพื่อเป็นลูกสมุนของตนเองเลย เพราะมีความสามารถในการเข้าถึงฐานข้อมูลของเวด้าได้ ส่วนทีเอเรียก็มีความสามารถนี้เหมือนกัน จึงกลายเป็นว่าทีเอเรียเนี่ยได้มีการสร้างร่างที่ สอง ของตนเองขึ้นมาใน The Movie และยังมีการสร้างเลทิเซียเออร์เดซึ่งเป็นร่างคนของตัวเองขึ้นมาเพื่อใช้ในการช่วยเหลือเกแฮมในอนาคตอีกด้วยทีเอเรียสามารถที่จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ พร้อมกันกลับมาพร้อมเพศตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกัน อยากจะเปลี่ยนเป็นเพศหญิงอยากจะเปลี่ยนเป็นเพศชายสามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยมันทำได้อย่างง่ายๆเลย รวมไปถึงต้นแบบของทีเอเรียนะครับ ก่อนที่จะมีการทำทีเอเรียมาเป็นเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยได้มีการออกแบบทีเอเรียให้เป็นผู้หญิงมาก่อนนะครับ ออกแบบให้เป็นผู้หญิงมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วในแอนิเมชันก็ถูกเปลี่ยนไป โดยให้มันกลายเป็นตัวละครไร้เพศไปเลยครับ ก็คือทีเอเรียเดิมทีจะต้องมีเพศอะแต่สุดท้ายแล้วถูกถอดออกครับ และในแอนิเมชันยังมีฉากที่ทีเอเรียปลอมตัวเป็นผู้หญิงอีกด้วยนะครับ ซึ่งอย่าเรียกว่าปลอมตัวเป็นผู้หญิงเลยดีกว่า เรียกว่ากลับสู่รูปแบบดั้งเดิมก่อนสร้างอนิเมะครับ ก็คือการเป็นผู้หญิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปล้อทีเอเรียก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่มีเพศอยู่แล้วตั้งแต่แรกเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมีเพศขึ้นมาเมื่อไหร่แค่เข้าเวด้าแล้วไปสร้างร่างใหม่สักก็จบเรื่องแล้วครับ โอเค ก็จบลงแล้วนะครับกับคลิป Innovate ในครั้งนี้อนิเมะให้เมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。